ซาหนึ่ง ซาหนึ่ง ดูวาสอง ดูวาสอง ตีกาสาม ตีกาสาม ไปสี่ ไปสี่ ลีมาห้า ลีมาห้า น้ำหก น้ำหก ตุโยเจ็ด ตุโยเจ็ด ลาปัดแปด ลาปัดแปด สมิลัดเก้า สมิลัดเก้า สปุโลสิบ สปุโลสิบ ซาตุยหนึ่งร้อย ซาตุยหนึ่งร้อย ซาริบูหนึ่งพัน ซาริบูหนึ่งพัน Makan nasi กินข้าว Makan nasi กินข้าว โอดื่ม โอดื่ม ติโนนอน ติโนนอน ดูโดนั่ง ดูโดนั่ง บารีวิ่ง บารีวิ่ง อุรักลาโวยชาวเล อุรักลาโวยชาวเล Rumah บ้าน Rumah บ้าน Matahari ดวงอาทิตย์ Matahari ดวงอาทิตย์ Bintang ดาว Bintang ดาว Asu สุนัข Asu สุนัข Baju เสื้อ Baju เสื้อ Batu หิน Batu หิน Hidung จมูก Hidung จมูก Dada นม Dada นม Gigi ฟัน Gigi ฟัน Kuku แปลว่าเล็บ Kuku แปลว่าเล็บ Lutut แปลว่าหัวเข่า Lutut แปลว่าหัวเข่า Hati หัวใจ Hati หัวใจ